เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Primal Fear นะครับ ของเราอีกเช่นเคยครับผมสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ต้นไม้เราเนี่ยโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มีข้าวโพด มีแครอทนะครับผมมีอันนี้ต้นอะไรเนี่ย <laughs> มะนาวปะอันนี้มะนาวนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่มันฝรั่งนะ นี่ครับมันฝรั่งได้มาสี่เม็ดแล้ว ก็คือว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ที่ผมไม่ได้อัดไว้ตอนที่ผมปิดคลิปเนี่ยมันมีตัวมาตีแล้วก็ฆ่าบีเวอร์ไปนะครับ แล้วก็ฆ่าไอตัวคอยาวตัวเก่าไปนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมจับมาใหม่นะครับ อีกหนึ่งตัวก็เดี๋ยวค่อยเล่นกันในวันนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะสามารถผลิตนะครับ kibble ได้แล้ว เดี๋ยวเรา craft โต๊ะ smithy มาก่อนเลยดีกว่า Primal Smithy อ่า อันนี้ได้พอดีนะครับผม โอเค เตรียมมาไว้เลย เดี๋ยวเราวางข้างบนนี้เลยแล้วกัน อ่า โอเคครับผม ที่ขี่ของ Brachiosaurus อันนี้ผมอยากได้มาก น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า ต้องการเหล็ก ห้าสิบ เดี๋ยวเติมไอ้นี่ก่อนหนังนะครับกับไฟเบอร์ หนังกับไฟเบอร์ อ่า ส่วนเหล็กต้องหลอมเอาเองเว้ย แล้วก็จะมี kibble นะครับ เดี๋ยวดู kibble ว่าใช้อะไรบ้าง kibble ต้องการไข่ log galot แล้วก็ narcoberry นะครับ อ่า เติม narcoberry ก่อน แล้วก็จะมีไข่ นี่มีฟองหนึ่ง <laughs> โอ้โห ค่อนข้างมีน้อย ส่วน log galot นะครับ ได้แค่สองนะ เพราะว่าโตไม่ทัน แล้วก็ spoiled meat อีกอย่างหนึ่ง spoiled meat ไป นี่ไง kibble เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปจับนะครับ โดโด toxic ตัวเมียมาก่อน อ่า เรียบร้อยได้แล้วนะครับทุกคน โอเค ผมว่าลูกเดียวก็น่าจะอยู่นะ แล้วก็ทีนี้เราก็ต้องเตรียมไอ้นี่มาเตาหลอม เตาหลอมอันนี้ นี่ อันนี้แหละหลอมไว เฮ้ย แต่ว่าจริงๆแล้ว เราไปโดเหล็กมาเพียบเลยไม่ใช่เหรอวะ นี่ไงเหล็ก เก้าร้อยยี่สิบแปด ลืมลืม <laughs> โทษทีโทษทีผมลืม ทุกคน เออ ก็จำได้ว่าบ้าน เอ็น พี ซี มันก็มีเหล็กอยู่ เอาเหล็กมาใส่ก่อน ลืมได้ไงวะเนี่ย แป๊บหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องหลอมไปด้วยอยู่ดี แล้วก็เหล็กดิบเรามีอยู่แค่ สิบห้า นะในตอนนี้ โอเค แล้วเราจะหลอมทำไมว่าแค่ สิบห้า อันเอง อ่ะ ใส่แทสไปก่อน ยี่สิบ พอเรียบร้อย ทีนี้ก็มาจัดกันเลย อุปกรณ์ต่อไปก็คือที่ขี่ของ Brachiosaurus นั่นเอง อ่า เรียบร้อย ลืมดูเหล็ก โทษ โทษที โทษที มาแล้วที่ขี่นะครับ เดี๋ยวไปขี่เล่นกัน เอาละติดตั้งที่ขี่นะครับให้กับ Brachiosaurus โอ้โห ใหญ่อยู่ ใหญ่ใช้ได้ ใหญ่ใช้ได้ ข้างหน้านู้นอะไรวะเนี่ย เดินเป็นควันเลยน่าจะเป็นกระต่ายปะเดี๋ยวลองคลิกซ้ายก่อน คลิกซ้าย โอ้โหสะบัดหางได้ของตึม คลิกขวาก็สะบัดหางนะครับ เหมือนกันเลยเหรอ อ๋อ คลิกขวาสะบัดด้านนู้นนะครับ คลิกซ้ายก็ไปสะบัดด้านนี้อ๋อโอเคสะบัดสองทาง อ่า แยกกัน กด C กด C เป็นการเอาตีนนะครับ ด้านหน้าเหยียบ กด X ไม่มี Control ไม่มี Space Bar ไม่มี ใช้แต่ขาด้านหน้าได้เหรอ เสียดายใช้ขาหลังไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าถ้ากระทืบจะฟาร์มไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองกระทืบต้นไม้นี้ดู โดนไหมอ่า โดนอยู่ โดนอยู่ ได้แทสเยอะนะครับ แต่ว่าได้ไม้ค่อนข้างน้อย เดี๋ยวลองคลิกขวาฟาร์มเหมือนกันไหม เหมือนกันโอเค อ่าเดี๋ยวทีนี้เราเติม speed เลย speed ขึ้นน้อยว่ะเอาเลือดไปแทนแล้วกัน ขอเลือดเยอะๆหน่อยแต่ว่าน่าจะรีเลือดนานน่าดูเว้ยถ้าไม่ได้ยาเลือดไปห้าหมื่น stamina สักห้าพันอ่ะน้ำหนักเยอะๆขนเยอะๆ damage แปดพัน นี่แหละดีผมอยากให้มันมีท่ากระทืบเหมือนที่มันยกตอนอัปเกรดเมื่อกี้ มีไหมลองกด shift ไปด้วยผมลองกด shift ไปด้วยนะเหมือนเดิม ไม่มีอะไรแล้วหรือกด Q กด Q หรือเปล่าวะ กด Q กด R ไม่มีหมดแล้วทุกคนมันจะมีแค่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปจอดแถวบ้านก่อนอันตราย อันนี้ใช่ Elder ไหม Elder นี่มาตีผมหลายรอบแล้วเดี๋ยวฟาดก่อนไม่ถึงว่ะ เข้าไปใกล้ๆมันใกล้ๆมันหน่อย เดินไปเดินไป น่าจะลงน้ำตรงนี้ได้อยู่เอาละจังหวะนี้ฟาดบุ้มโดนโดนล่วง ล่วงอยู่ล่วงอยู่ จะให้แบคคิโอโซลัสนะครับรออยู่ตรงนี้ก่อนละกันทุกคน โอเคเราจะไปจับโดโด้นะครับตัวเมีย เดี๋ยวเราขี่ตัวสามเขานี้ไปแล้วกันนะครับ สามเขานี้ใช้ดีมาก อ่ะไปเดินทาง อ่ะกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อเดี๋ยวสแกนดูก่อน อันนู้นอะไรเนี่ยอันนี้ Moschops โอ้โหตีกันนัวจน Moschops มาถึงนี่เลยเฮ้ยนี่ ตัวนี้ก็น่าจับจับแทนตัวเก่าเนี่ยบีเวอร์ตัวนี้นะครับ โดโดอยู่ไหนบ้างเนี่ยโดโด โดโดวันนี้เหลือน้อยงั้นเดี๋ยวจับตัวนี้ไปก่อนก็ได้นี่ว่าตัวนี้ใช้หอกได้อยู่ passive ก่อน มาหอกเลยหอกเลยเพราะว่าไอ้นี้มันค่อนข้างเลือดอึด เลือดอึดอยู่ตัวนี้มามาอ่าเรียบร้อยล่วงไปก่อนครับตอนนี้เดี๋ยวเราใส่เบอร์รี่ไปเลยกันลืมเว้ย เบอร์รี่สีม่วงจัดไปเรียบร้อย เอาละเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวผมไปด้านนู้นด้านนู้นน่าจะพอหา โดโด toxic ได้ จริงๆไม่ต้องใช้โดโดก็ได้แต่ว่าโดโดมันจับง่ายไง โดโดมีไหมโดโดเจอแต่กระต่ายว่ะต่ายนี่ฆ่าไปก่อนเลยแล้วกันวิ่งไปขวิดไปได้เว้ยโอ้โหอย่างนี้ฟาร์มมันฟาร์มมัน ฟาร์มได้มันเลยอย่างนี้เออ เดี๋ยวลองไปดูด้านหน้านู้นดูนั่นไงเจอแล้วแต่ไม่รู้ตัวเมียหรือเปล่าเฮ้ยตัวเมียพอดีเลย เลเวลห้าสิบสอง ผ่านใช้ได้ ฝั่งนู้นก็ตัวเมียห้าสิบสองเหมือนกันเอ้าเท่ากันเลยเหรอ เป็นไปได้เหรอว่าที่มันจะเท่ากัน ไม่รู้แหละรู้แต่ว่าเอาสักตัวหนึ่งเดี๋ยวดูสีก่อนเลือกสีแล้วกัน สีด้านซ้ายค่อนข้างเข้มด้านนู้นจะอ่อนกว่า อันนี้ใช่อัลฟาไหมอันนี้อัลฟาโอเคงั้นเอาตัวนี้ พอได้ไข่มาปุ๊บทีนี้เราจะปั๊มไข่ได้ง่ายแล้วนะครับอ่ะฆ่าแมงก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ม่วงๆนู้นอะไรเนี่ยอู้บีเฟเบิล ไทเซราท็อปด้วยครับด้านหน้านู้น ตัวผู้ก็มีเนี่ยแต่ตัวผู้ประเด็นคือเราไม่น่าจะจับได้เพราะเราไม่มี kibble แล้วนะครับเอาตัวเมียอย่างเดียวแล้วกัน นี่แหละตัวนี้แหละเลือดแค่สามร้อย โอ้โหมันจะยิงตายหรือเปล่าว่ากลัวยิงตายว่ะเอาไงดีให้เบาที่สุดอะ เสี่ยงมากเลยเนี่ยต้องยิงตัวละมั้งยิงตัวแล้วกันโอเคโอ้โหนี่นะยิงตัวก็ยังโดนไปสามสิบ ถ้ายิงหัวนี่ตายแน่เลือดมันน้อยมากนะครับผมเติม kibble กันเลยครับ kibble หนึ่งอันเอาละเดี๋ยวเราจะปั่นเลเวลให้โหดจำได้ว่าน่าจะขี่ได้ด้วย โอ้มี Fable ตัวนั้นด้วยนะครับตัวบีเวอร์โอ้โห ถ้าไปเก็บ รังจะโดนเล่นไหมเนี่ย คือตอนนี้ผมก็ต้องการของในรังอยู่เหมือนกันตัวในนั้นดิปโพเกาลัดโอเคตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวลองขี่ดูขี่ได้เลยไหมขี่ได้เลย งั้นอัพเลยแล้วกัน อ่ะได้แค่น้ำหนักอย่างเดียวเราก็ต้องเวลกันก่อนครับตอนนี้ เอาไปดิเฮ้ยจิกดิจิกดิจิกได้เปล่า จิกไม่ได้ มีจิกกี่ท่าเนี่ย มันมีจิกสองท่าอ๋อท่าคลิกขวานี่คือจะแบบว่าลด stamina แบบสุดๆเว้ย อ่ะเติม stamina ก่อนอาจจะทำค่าสลบได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ลองลองวิตายว่ะ แล้วก็ฟาร์มไม่ได้นี่ ฟาร์มเนื้อไม่ได้ครับทุกคนน่าจะฟาร์มอะไรไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวลองต้นไม้ดิเอาฟาร์มแทสได้อยู่แทสไม้ได้อยู่ครับแล้วก็ข้างบนนู้นเอ่อปีกใหญ่มากเลยตัวอะไรวะ นกปากแหลมเหรอ อาจจะเป็นสายพันธุ์มาลินหรือเปล่า ตอนนี้เราเติมนะครับในส่วนของเลือดให้กับโดโด้ก่อน stamina ไปเยอะๆ damage นี่เอาแค่นี้แหละเดี๋ยว speed แล้วกัน speed คูณน้อยมากนะตอนนี้ นี่เติมเบอร์รี่ให้โดโด้ไว้กินเวลาหิวด้วยกินเบอร์รี่ได้ไหม อ๋อนี่นี่นี่กินเบอร์รี่ได้โอเคค่าหิวขึ้นเลยงั้นไม่มีปัญหาแล้วนะครับในส่วนของการให้อาหารเลือดไป สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า เดี๋ยวสามเขา ไปนู่นเลยไปก่อน เราจะเล่นโดโด้ต่อเพราะว่าเราต้องจัดการบู๊มันให้โหดด้วย ไข่นี่ผมไม่รู้ว่ามันจะออกเองได้ยังไงบ้างเพราะมันไม่มีผัว <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะผสมกับพวกตัวผู้ที่เป็นตัวป่าได้หรือเปล่าถ้าผสมได้จะดีอ่ะ จัดไปแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องรอผสมกับตัวป่าก็ได้ เราแค่หาไข่สักฟองหนึ่งเนี่ยเราก็ จะสามารถผลิต kibble ได้งานแล้วนะ เดี๋ยวลองวิ่งหาไข่แถวนี้ดูก่อน ถ้าไม่เจอไข่ก็เอาตัวขโมยไข่ก็ยังดี ไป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 เฮ้ยมันขี้มันขี้เฮ้ยมันออกมันออกไข่มันไม่ได้ขี้มันออกไข่ครับ โอเคเอาได้นี่หว่า งั้นไม่ต้องฟาร์มกันแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็พาโดโด้เรากลับบ้านเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโดนบวกโดนบวกอุ้ย ยังไงอะอุ้ยหล่นสลบเลยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอร้องเถอะมีตัวเดียวมีตัวเดียวเออเอ้ยอย่าทำโดโด้กูตายไปมึงโดนมึงเอาปะล่ะเอาปะล่ะเออล่วงไปก่อน อันนี้ตัวเมียอีกตัวหนึ่งแต่ประเด็นคือไม่มี kibble ว่ะทุกคน ต้องเอาไข่มาเนี่ยมาทำ kibble เราจะได้จับสองนะเป็นฟาร์มของโดโด้ได้ อันนี้มีอะไรบ้างโอ้ยของดีเก็บแล้วจะมาก็มาไม่สนไปแล้ว ไม่สนใจเว้ยเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเราไปทำ kibble ก่อน นี่สามข่าวเราอยู่นี่พอดี มามามารับหน่อยรับหน่อยพุ่งมาแบบ high speed เลยนะครับตอนนี้จอดไว้ก่อนเดี๋ยวไม่รู้ว่าไอ้แครอทพอหรือเปล่าวะเนี่ย กลัวแครอทจะไม่พอไว้เฮ้ยเฮ้ยแครอทได้อันเดียวเองเหรอ โอ้ยแย่จัง ดูแล้วน่าจะมีปัญหาแล้วทุกคน ไม่ได้ว่ะ ยังไงดีหรือเราต้องไปจับอัลฟาแทนวะเนี่ย เออเอาอัลฟาแทนก็ได้นี่หว่าเนี่ยใส่แค่ Citronal กับ Cooked Meat Cooked Meat เข้าไปแล้วก็จะมี Mejoberry กับ Toxic Blood Toxic Blood อยู่นี่นะแล้วก็ Mejoberry Mejo น่าจะหมดเดี๋ยวเอาที่ตัวสามขาวนี่ก็ได้มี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 เหลือเฟือแน่นอนนี่โอ้โหหลายพัน หลายพันสุดๆมาเลย ยังไงก็ต้องได้ kibble เพิ่มเดี๋ยวอีกอย่างนึงคือ Citronal Citronal นี่น่าจะเป็นต้นนี้หรือเปล่าต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้ Savoroot ต้นอื่นนี่ออกผลดีมากเอามีสองพอดี เปลี่ยนแผนไม่เอาไอตัว Toxic แล้วเอาอัลฟาแทน ว่าแต่ว่าเราจะจับอัลฟาอะไรอะดิ เราต้องเลือกเอาแล้วแหละนะทุกคน อันนี้ผลึกอะไรกว่าเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันเป็น Ripper King Pheromone เหรอโอ้ย เฮ้ยโอ้แม่งตามยันบ้าน <laughs> ตามยันบ้านเลยเฮ้ยบวกเลยบวกกันเลย เออเออรออะไรวะเนี่ยโอ้โหรอเป่าเอามีเอามีมาเออไม่ใช่เอาอีเรียกผิดหน้าเหมือนกันเกินอย่างกับคู่แฝด เรียกผิดเลยทีเดียวเฮ้ยอย่าขวางอย่าขวางขวางเกะกะจริงเอาละเอา kibble ไปเลยครับจับตัวอะไรนั้นก็ค่อยว่ากันแล้วกันเอา kibble ไปก่อนตอนนี้อะล็อกกะล็อตได้ยัง เดี๋ยวดูดิล็อกกะล็อตยัง อ่ะไปเลยเอาไอ้นี่ไปแทนดีกว่ามั้ง อาร์ โอ อี นะต่อยสะใจดีวิ่งไวด้วยเออตัวนี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูว่าป่านนี้โดโด้เราตื่นหรือยังนะครับเอาซวยแล้วมาไม่ทันว่ะโดนไอ้อุ้ยเป็น apex แล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมนึกว่าดีโลตัวนี้คืออัลฟาสรุปเลยคือเป็น apex ว่ะ โอ้โห แต่เลือดแค่สี่พัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เวรกรรมอุตส่าห์จับมาได้มาตายแล้วอือหือไอ้เลวไอ้เลวไอ้เลวนี่นี่นี่ เหมือนจะได้ของดีว่ะ เป็นบูปินเหรอ แล้วก็มีนี่ปืนปืนเฮ้ยปืนนี่ ใช้กับปืนเราได้เรามีปืนอยู่ จะได้ว่าเรามี Long Neck Rifle กระบอกหนึ่ง เอาหอกนี้ออกไปก่อนอ่าจะได้ใส่กับลูกดอกได้นะครับลูกดอกอันนี้เดี๋ยวลงก่อนของโดโด้มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรมากอ่ามีแต่แทสอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะขี่ต่อไปหาอัลฟากันเถอะ จับอัลฟาตัวอะไรดี เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นด้านนู้นมีตัวอะไรบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อไอตัวนั้นมันตัวเหมือนเราเป็นสามเขาเหมือนเราแต่โอ้ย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 อุ้ยเอาจับได้เฉยเพราะใส่เบอร์รี่เอาไว้แล้วก็เลยได้เปโกมัตแตกมาแบบงงๆนะครับในดงตีนอ่ะ เอาอีกไปนู่นก่อน เอาตัวนี้ไหม เวลเท่าไหร่ครับเนี่ยร้อยสิบสองโอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้อู้ปิวปิว อุ้ยตัวนี้ฟิตกระดูกแตกเดี๋ยวโอ้โอ้ไวมาก ไวมากเลยไวมากเลยไวมากเลยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้เออโหเกือบเออเออมีแผนกอัดมีแผนกเก็บซาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปด้วยดีกว่า ตัวนี้ขี่ง่ายไอเอาอีมันต้องกด E ค้างเพื่อขึ้นขี่มันจะเป็นการเก็บ งั้นเราลองฆ่าพวก Fable พวกอะไรแถวนี้ด้วยเออกูดูดิไหวไหมโอ้ยไม่งยังแรงว่ะเฮ้ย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 โอ้ยไหวเว้ยไหวทำไมเมื่อกี้ไม่ขึ้นว่าเราฆ่ามันนะ มันน่าจะตายเพราะการเลือดหมดแน่นอนเลย โอ้แต่มีของ ของนี่ต้องบอกเลยว่าอย่างดีมากๆนะเนี่ยสุดยอด เสียดายมันไม่ได้ปืนมาเว้ยได้ปืนมาจะดีกว่านี้แล้วก็มีลูกดอกอันนี้ด้วยสีเงิน อันนี้ก็น่าจะจับได้หลายตัวอยู่ โอเค ส่วนเนื้อมันมีอะไรบ้าง Fable Hide Fable Blood แล้วก็มีเพล เอาล่ะเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวอัลฟาที่ถูกใจก็ต้องเดินหาไปเรื่อยๆ เหมือนจะมีเปโกมาแตกใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเอออ๋อเป็นอัลฟาเปโกมาแตก แล้วก็มีไพมอลเทคนะครับพาราซอตัวนี้ ฟาร์มเลยแล้วกัน เอออุ้ย แตกอะตีจนชนิดที่ว่าขวานแตกครับ ผมว่าผมอยากจะได้อัลฟาดีโลว่ะ เดี๋ยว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 ใช่อัลฟาดีโลไหมหรือ Apex ขอดูก่อนนะตอนนี้ เป็น Apex อืมมันไม่ใช่อัลฟา เอาละงั้นเราต้องบวกต้องบวกต้องบวก เพราะว่า Apex นี่ให้ของดีแต่ตัวอัลฟาน่าจะเป็นตัวนู้นเป็นโกมันแตกด้วยน่ะ โอเคเป็นอัลฟาจริงด้วยค่าระบบ หนึ่งพัน เทม เค โอ อ่ะผมเอาตัวนี้ละกันเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ที่ขี่นะเพราะว่าที่ขี่บางทีอาจจะทำยาก นะครับผมไม่น่ามีปัญหามากมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดีดใส่หัวอ่าลูกเดียวอยู่ครับผมอยู่แล้วเรียบร้อยตอนนี้จะมืดแล้วแกมมามา พอแกมมามานี่สว่างเลย ไม่ต้องรอนานนะพวกนี้จัดไป เลือดมา สี่พัน เดี๋ยวก็มา ปรับแต่งเก็บเลเวลให้โหด นะครับตอนนี้ขึ้นทีมแล้วเรียบร้อยครับผม น่าจะขี่ได้เลยนี่ผมชอบตรงมันขี่ได้เลยแล้วก็มันสามารถขโมยของได้นะครับซึ่งตอนนี้เลเวลยังไม่ได้ว่ะ ต้องพามันเวลก่อนอันนี้ก็ toxic เหรอ นี่นี่นี่มีของโชคดีผมเปิดดู อ่ะเก็บของไว้ก่อนของเยอะมาก ฟาร์มมาด้วย มาเดินตามมาเดินตามมา toxic ตายเป็นเบื่อเลยไม่รู้ใครฆ่านักหนา อันนี้ขอเหอะ เออเก็บมาเก็บมาได้เวลบ้างไหมยังขี่ไม่ได้เออจนกว่าจะได้เติมน้ำหนัก เลือดกลายเป็น หกพัน แล้วนะตอนนี้ มี skill อะไรบ้างวะมีคลิกขวาเออจัดไป ฟาร์มได้อยู่แต่เนื้อไม่เข้า คลิกขวานี่ขโมยของเหรอ กด C กด C เป็นการขู่นะ <laughs> เฮ้ยเอาปากเอาปาก <laughs> เอาปากทะลุกันได้วะ กระโดดได้ไหม เอากระโดดไม่ได้นี่หว่า ไอ้กดคลิกขวานี่ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้อีกเดี๋ยวลองตรงนี้ลองคลิกขวานี้ไม่ได้นี่ ฟาร์มพวกเบอร์รี่ไหม เบอร์รี่ป่ะเบอร์รี่เบอร์รี่เอ้าเบอร์รี่ไม่มาต้นไม้มาไหมต้นไม้ไม่มา ผมว่าน่าจะเป็นท่าขโมยของอะไร โอเคไป หลายคนอาจจะแบบไม่ถูกใจว่าอุ้ยอุตส่าห์ได้ Kibble Alpha มาทำไมมาจับไปโกมาแตกดูซะก่อนมันผิวนะเว้ย ไม่ธรรมดานะอ่าทีนี้ boost damage เดี๋ยวดู พอ damage โหดๆแล้วจะโหดขนาดไหน เบอร์รี่เติม มาเลยมาเลยด้านนี้เดี๋ยวเหมาลังเหมาเก็บลัง มาขอขอหมดขอหมด เลยโอ้โห สุดยอด ของเยอะเลยทีนี้ไปครับผมมามาเอาฟ้าบอลโต้กัดทีเดียวน้องๆสุดยอด แต่เสียดายไม่ได้ของอันนี้จะมาบวกจะมาบวกโดน ล่าลังให้หมด มาตรงนี้ต่อเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปหาไข่เพิ่ม เสียดายโดโด้เมื่อกี้มากเลยเดี๋ยวค่อยไปจับตัวใหม่เดี๋ยวจับแถวบ้านพอไม่เดินไกลแล้ว เดี๋ยวล็อกกันล็อตก็น่าจะได้นะน่าจะอีกไม่นาน มีไข่ฟรีบ้างไหมไข่ฟรีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังแมงเต็มเลย เสียดายฟาร์มไม่ได้ของ ไข่หายากมากเลย แทบไม่เจอเลยนะตรงนี้แต่แถวบ้านก็น่าจะมีเยอะอยู่อ๋อรู้แล้ว แล้วกลับไปเอาไข่ตรงที่เราไปจับตัวบัคคิโอซอรัสได้นี่หว่ามันจะมีไข่อยู่ เดี๋ยวขอบวกตัวนี้ก่อนตัวนี้ไหวไหมหมื่นแปดหมื่นแปดเป็นไงครับเป็น special โอ้โหปั่นเลยทีเดียวทุกคน เมื่อกี้ได้บูปินมาไม่ได้ปืน โอเคปืนน่าจะ drop ยากอาจจะต้องไปตีระดับบอส เอาละตรงนี้พอแค่นี้กลับบ้านกันไปเฮ้ยด้านหน้าเหมือนจะมีพาราซอข้างทุกคน ตัวนี้เป็น Primal Tech เหรอน่าจะโหดน่าจะโหดน่าจะโหดแต่ไม่โหดกว่าเรา ให้ของดีอยู่ มารวมทีมครบแล้วนะครับข้างเอ้ยเฮ้ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังนี่โหดแน่นอนเออเออโอ้โห ทำไมมาคู่เลยวะ เกิดเองหลังจากเราฆ่าไดโนเสาร์ตัวอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เก็บกวาดให้หมด เก็บกวาดมันเก็บกวาดมัน มอสช็อปมานี่มารวมกันตรงนี้เร็วเร็วเร็วอันนี้ได้แล้วบีเบอร์ได้แล้ว มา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  มารวมทีมรวมทีม เออไอตัวนั้นติดไปติดมอสช็อป โอเค stand by เรียบร้อยเดี๋ยว up ไอตัวนี้ก่อนบีเวอร์ บีเวอร์นี่ก็ดี เลือดมาน้อยไปนิดนึงน่าเสียดายอ่ะประมาณนี้ก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูล็อกกันล็อตถ้าได้ก็คือหาแต่ไข่ ได้มาอีกหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับในเช้านี้ก็เดี๋ยวเราจะออกเดินหาไข่นะครับแถวบ้านเพราะว่าแถวบ้านเราเนี่ยหาไข่ง่ายมาก มามาทางนี้มาทางนี้บวกอุ้ยลอยลอยดีดดีด ค่านี่มีดีดเว้ย จำได้ว่ามันมีไข่อยู่แถวแถวเนี้ย ข้างหน้านู้นมันจะหายไปยังวะ น่าจะเป็นไข่อัลฟาด้วยนะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ฆ่าไป หาไข่ก่อน มีไหมมีไหมมีไหม ไม่เห็นแล้วว่ะหายไปแล้วแน่นอนเลยเนี่ยผมว่าผมเปลี่ยนแผนดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มโดโด้นะเพราะว่าไอตัว Kibble Toxic เนี่ยมันใช้ไข่ของตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมเพราะนั้นเราจับโดโด้เป็นฝูงเลยโดโด้ก็ได้ดีโลก็ได้อ่ะจับไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวเลือดเท่าไหร่กันบ้างวะเนี่ยต่อยจะตายป่ะไม่รู้เหมือนกันลองต่อยดูดิ ถ้าต่อยถ้าเราหลบขึ้นมาแบบน้อยมากเลย มันต้องเป็นปืนอย่างเดียวว่ะ ปืนก็ได้อ่ะอันนี้ตัวผู้ใช่ไหมอ่ะหนึ่งตัว ส่วนด้านนู้นตัวเมียสองตัวเมียสองได้ตัวเมียสองได้ทำฟาร์มทำฟาร์มโอเค แล้วก็ไอตัวขโมยไข่ต้องจับมึงแล้วแหละโอ้ยโอ้โหโยกหลบ เดี๋ยวก่อนดินิ่งไว้ก่อน ให้มาช่วยหาไข่ได้อยู่ โอเคเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่น่าจะระดับเทพว่ะเป็นแบบธาตุแห่งแสงสว่างเว้ยทุกคน โดโด้ไว้ว่ากันทีหลังแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้เออผมว่าเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่าเฮ้ยมันเก็บคืนได้เหรอ เมื่อกี้เหมือนมันจะดีดธนูคืนมา เออน่าจะใช่ว่ะอุ้ยลูกดอกเนี่ยเอาคืนได้โคตรดีเอาว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำรั้วนะครับตรงนี้เลยเรามีโต๊ะโอโซอยู่เอาล่ะทุกคนก็เรามีโต๊ะคราฟโอโซอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะผลิตนะครับรั้วมา อ่านี่ไงรั้วมีหลายแบบ อันนี้ fence gate เอามาก่อนนะครับแล้วก็ตัวรับ gate ตัวนี้ใช่ไหม น่าจะใช่แหละส่วนรั้วก็เป็นรั้วธรรมดาแบบนี้เลย นี่น่าจะวางได้เลยถ้าจำไม่ผิด แต่ก็ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ตอนนี้เอามาลองวางดูก่อนได้มาทั้งหมดห้าอันอันนี้เก็บมาเก็บมาโอเค วางได้เลยไหมได้เลยนี่หว่าโอเคทำเลยทำฟาร์มเลยนะไม่ต้องเสียเวลาอยู่ ก็ต้องใหญ่อยู่พอสมควรแหละ อ่า สัก สี่ล็อกแล้วกันนะยาวสี่ล็อก โอเค ไม่พออยู่แล้วเนี่ยดูแล้ว จัดไป มาเลย อ่ะไม่พอครับเออยาวประมาณนี้พอดี จริงๆน่าจะแบ่งสายพันธุ์ด้วยนะ เป็นสายพันธุ์แบบว่ากินเนื้อกับกินพืชอ่ะงั้นเอาเพิ่มดีกว่าเออเอาเพิ่มไปเลย งั้นก็ต้องเอาตัวนี้มาเพิ่มแล้วก็อันนี้เอาไปเลยได้ห้าเก้าโหใหญ่แน่ทีนี้ จริงจังเว้ยรอบนี้ผมบอกเลยว่าผมจริงจังนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย copy copy ยังไงเนี่ยยังไงยังไงต่อยล่วงเรียบร้อยโอ้โห ไม่เก๋าทำมาเป็นเท่ อ่าต่อมา ไม่ต้องเอาแบบเป๊ะมากหรอกเอาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไปเดาๆ ทีนี้ก็มาด้านนี้นะครับด้านนี้ใช้สามอัน เฮ้ยมันใหญ่เกินหรือเปล่า เหมือนผมวางเฉียงจนทำให้มันใหญ่เกินนะเนี่ย อ่ะโอเค นี่มันไม่ได้ระดับมันแต่ว่าน่าจะเก็บได้อยู่ เดี๋ยวตอนนี้เอ่อลองลงไอ้รั้วตัวนี้ก่อน รั้วตัวนี้มันต้องทำไงบ้างไอ้ตรงประตูทางเข้านี่ดูเหมือนจะมีปัญหาว่ะทุกคนเพราะว่ามันไม่สามารถใช้ gate frame ได้เดี๋ยวเอา gate เป็นของ Official เลยแล้วกัน เอออย่างนี้เลย ใหญ่ดีด้วยแล้วก็น่าจะพอดีนะ เออพอดีว่ะจะได้ปิด จุดด้อยนะตรงนี้เออนี่แหละทางเข้าใหญ่ๆอย่างนี้ดีนะครับผมก็จริงๆแล้วเราสามารถเสริมรั้วเราให้สูงได้มันจะได้ดูเข้ากัน นี่ไงอ่ะรั้วสูงประมาณนี้กันแม่งโดดออก กันโดดไว้กันโดดเออ ดีเลยทีนี้เอา gate ที่เหลือมาเพิ่มได้มาอีกห้าสิบเก้าไอ้ gate ของมันใช้ไม่ได้รู้วางไงมันลงไม่ได้มันบอก no snap point ขี้เกียจหาวิธี ทีนี้วางต่อแบบติดจรวด อ่า โอเคอย่างนี้แหละแจ๋ว นี่เรียบร้อยนะครับ ต่ออันที่สองเลยนะ อันที่สองเลยเพราะว่าเราจะเอาสองอัน เดี๋ยวเราวางชั้นเดียวก่อนชั้นที่สองค่อยว่ากันทีหลัง โอเคประมาณนี้ค่อยมาต่อชั้นสอง ไว้นิดนึง ยาวมาด้านนี้ โอเค ไอ้ด้านหลังเนี่ยตัวยากมันน่าจะไม่พอดีส่วนใหญ่อะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่เท่าที่ลองวางนะ อ่ะวางมาดูมันจะพอดีหรือเปล่า ถึงแม้ไม่ถึงไม่ถึงก็น่าจะต้องใช้สองอัน ไอ้นี่เกะกะว่ะลบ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 หน่อยลบหน่อย เออเฮ้ยตรงนี้น่าจะได้พอดี อ๋อมันห่างไปนิดนึง โอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ก่อนเมื่อกี้ตัวนี้ผมนึกว่ามันจะมีปัญหาก็เลยเซตห่าง นี่ถ้าวางประมาณนี้น่าจะได้ เออเฮ้ยเหมือนมันจะมีเปลี่ยนรูปแบบด้วยนะ เวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเอ้ยสวยนะเวอร์ชันสองเนี่ย เวอร์ชันสามก็สวย เวอร์ชันสี่คือเวอร์ชันสี่คือหายไปเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เวอร์ชันสี่คือล่องหนครับน้องๆ เข้าได้ไหม เอาเข้าได้เหรอ อ๋อรู้แล้วเวอร์ชันสี่มันคืออันที่จะใช้กับประตูนี้ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคน ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ว่ะอันนี้ต้องเป็นเวอร์ชันสองถึงจะสวยเออให้ได้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเวอร์ชันสองทั้งหมดโอ้แต่เสียเวลาว่ะ ไม่เอาไม่เอามันเปลี่ยนใช้เวลานาน ล้อมสูงก่อนล้อมสูงก่อนเฮ้ยแต่อันนี้ไม่ล้อมสูงดีกว่าอันนี้ขังโดโด้ตรงนี้เราเก็บเลยแล้วกัน อ่าไม่ต้องสูงมากนะครับตรงนี้ก็เอา gate ลงไปอีกอันนึง gate gate เดี๋ยว craft ไป อ่าโอเคประมาณนี้ ลง gate ตรงนี้เลย อ่าเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ประตู นี่แหละฟาร์มไดโนเสาร์เราทีนี้เราก็ไปเอาที่เหลือมาจริงๆเราน่าจะมีตัว คีบนะมาด้วย จะได้เดินไวนิดนึงเหมือนตอนนี้นี่ใกล้จะตื่นหมดแล้วนะเมื่อกี้เรารู้สึกว่าจะใส่ไว้หลายตัวอยู่แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า จะตื่นไปแล้วตัวหนึ่งทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายิงใหม่มันก็จะสลบต่อแล้วก็กินได้เลยครับเฮ้ยแสดงว่าตื่นไปแล้วสองตัวนี่เนี่ยดีโลอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเอาตัวกินไข่นี่ก่อน ตัวกินไข่ใช้เนื้อได้ไหม ใส่เนื้อไปแล้วไม่กิน หรือมันต้องจับด้วยไข่อย่างเดียววะ อ๋อ มันจับด้วยไข่อย่างเดียวนี่หว่า แย่เลยอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีไข่ให้ โอ้โห เสียดายว่ะทุกคนเราได้ดีโลมาแค่ตัวเดียวเอง ตอนแรกกะจะจับมาสองได้แค่หนึ่ง ไม่รู้อีกสองตัวมาตื่นแล้วมันหายไปไหน มันไม่อยู่แถวนี้เว้ย อ่ะไม่เป็นไร เอาไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อนแล้วกัน เดินมาเดินมาเดินมา เข้ามานี่เลย ตัวนี้ตัวผู้นะ เราขาดตัวเมีย ตัวเมียตื่นไวมาก เดินมาเดินมาเดินมา โอเค standby เรียบร้อย อันนี้ก็ขังไว้เลยครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาดีโลตัวเมียเพิ่ม นั่นไงฝั่งนู้นมีดีโลอีก อ๋อ มันเดินมาถึงนี่เลยเนี่ย ตรงนี้มีสองตัว อาจจะใช่ นี่ไงตัวเมียจริงด้วย เออ นี่แหละ ผมว่าใช่สองตัวเนี้ย เดินโคตรไกลว่ะ เดินไกลมาก มาสลบไปก่อน เดี๋ยวถ้าดูค่าหิวลดก็คือใช่เนี่ย นี่ไงใช่จริงด้วย อันนี้คือตัวที่เราจับเอาไว้ แล้วมันก็ตื่น เอาไปเรียบร้อย เออ ดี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  เดินไกลมากแล้วมึงกูว่าแล้วมาหาตรงนู้นไม่เจอ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เอาละยิงจากระยะไกลครับ โดนเรียบร้อย เนี่ยใช่ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าค่าหิวมันลดอยู่แล้ว ใส่ อ่าโอเคเสร็จ ไปเข้าคอกเข้าคอกเลย เดี๋ยวต้องใส่อาหารสัตว์ไว้ด้วยเว้ย อาหารสัตว์ใส่ด้านนอกจะได้เติมง่าย มอสช็อปนี่ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวผู้เอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม อันนี้มันต้องแบบใส่แบบ passive ดันไปยิงมันสลบแล้วเดี๋ยว จับเอาเนื้อมาแทนแล้วกัน <laughs> ตอนนี้เอาดีโลมาก่อนมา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 เพิ่ม speed หน่อยดีกว่าบ้างเนี่ย จะได้โหดโหด speed เออโหได้เลเวลน้อยมากเลยมึง เข้ามามาเข้าคอก นี่ตอนนี้ขึ้นหัวใจแล้วนะทุกคน แต่จริงเลี้ยงดีโลเนี่ยมันไม่ต้องคอกสูงก็ได้มันจะได้เข้ากันว่ะ เดี๋ยวต้องเอารั้วออกให้เหลือแค่ชั้นเดียวพอ แล้วมันจะเปลี่ยนลายรั้วใหม่ น่าจะสวยกว่านี้ มาเดินมาเดินมาเดินมา เราผลิตแส้ได้ไหมถ้าผลิตแส้ได้จะดีเพราะว่าจะฟาดมันแล้วก็สั่งให้มันเดินไปได้อ๋อแต่ขาดซิ้วอยู่ดีนี่หว่ามานี่มานี่มานี่เดินมานี่เดินมานี่ อ่าเดี๋ยวผมเดินเข้ามาแล้วเราก็เปิด wandering นะครับมันก็ จะทำฟาร์มไข่อะอยู่ในนี้แหละเปิดเป็นเอ่อ behavior นะครับแล้วก็เปิด wandering นะครับอ่ามันจะได้ เป็นอิสระเดินไปเดินมาผลิตไข่ผสมพันธุ์อะไรก็ว่ากันไป อ่าเรียบร้อยนะครับเนี่ยมันมีการผสมพันธุ์กันด้วย เดี๋ยวเราออกก่อนจริงๆผมไม่ได้อยากให้มันผสมพันธุ์หรอก ผมจะแค่ให้มันผลิตไข่ตามธรรมชาติเอาละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลายรั้วใหม่นะแล้วก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ทำการปรับแต่งรั้วใหม่แล้วนะสวยงามเลยทีเดียวนะครับมีไข่ drop ลงมาบ้างไหมดีโล ไม่มีเลยเหรอแต่ดูเหมือนว่า alpha drop ว่ะเฮ้ย alpha drop ไข่เต็มเลยทุกคนอุ้ยสุดยอดสุดยอด เดี๋ยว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 กี่ฟองเนี่ยอู้ เหมือนจะประมาณสักสามได้ไหมเอาเดี๋ยวมันไม่ยอมเก็บเราต้องเก็บแบบ manual เอาแล้วกันเอาเอาดีโยกหลบมานี่เลยมันไปเปิด inventory น่าจะได้สองฟองว่ะเฮ้ยระยะเวลาที่เราไปจับดีโลแป๊บเดียวเราได้ไข่อัลฟามาสองเลยเนี่ย อ่างั้นเอาตัวนี้เข้ามาอยู่ในนี้เลยเอาเข้ามาเลี้ยงเลย นี่นี่นี่อ๋อ ไว้นี่เลยเว้ยส่วนดิโลไข่ไม่ออกนะครับ ไข่ออกยากออกเย็นหรือออกมาแล้วก็เละไปแล้ววะไม่ได้เว้ยสรุปเลยไม่ผลิตไข่ว่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะจบทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ